ฉากเล่าเรื่อง คืนหลอนในป่าช้าเก่า วัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง นั่งเล่าเรื่องผีในทุกๆคืน จนเพื่อนอีกคน เสนอความท้าทายให้ ไปพิสูจน์ความกล้าในป่าช้าเก่า ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน กับเรื่องราวของเสียงสะอื้นยามค่ำคืนนั้น เขาเล่าจนเพื่อนๆยอมตกลงไปด้วย กลุ่มเด็กๆวัยรุ่นพากันเดินเข้ามาในป่าช้าตอนกลางคืน พบกับประตูไม้เก่าที่ล้มพังครึ่งหนึ่ง ไม้รู้สึกถึงความเย็นผิดปกติ และได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงหายใจที่ไม่ใช่ของพวกเขา ในขณะที่ทุกๆคน เดินสำรวจนั้น เต้ก็สังเกตเห็นสีเขียวเรืองรองในหมอกไกลๆ เมื่อพวกเขาเข้าไปดูไกลๆ กลับพบหลุมศพที่มีป้ายหินเก่าๆ และชื่อที่ถูกลบเลือนออกจากป้ายนั้น ฟ้าก้มดูหลุมศพที่มีรอยแยกแปลกๆ และจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงจากใต้ดิน ทุกคนหยุดนิ่ง และเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัว เสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงกระซิบที่ไม่มีใครเข้าใจ การ ส่องไฟฉายไปที่พุ่มไม้ และเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว กลุ่มวัยรุ่น เริ่มกรีดร้องเมื่อเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนนั้น ที่ไม่มีตัวตนมาปรากฏอยู่ใกล้ๆกลุ่มพวกเขา กลุ่มวัยรุ่นพยายามหาทางกลับออกไป แต่ทางเดินทุกเส้นทาง ดูเหมือนพวกเขายังกลับมาจุดเดิม ฟ้าสังเกตเห็นนาฬิกาของเธอที่หยุดเดิน และเสียงหัวเราะเบาๆ ฮึๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง ในที่สุดพวกเขาก็พบกับร่างเงาลึกลับ ที่ออกมาจากหลุมศพ เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง พวกเขาต้องรวบรวมความกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นอย่างน่าหวาดกลัว กลุ่มวัยรุ่นตื่นขึ้นมาในที่เดิมในตอนเช้าของวันใหม่ โดยไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่ผ่านมา ทุกคนพบรอยขีดข่วนลึกลับบนแขน และสมุดบันทึกที่มีข้อความ อย่ากลับมาอีก อย่ากลับมาอีก เขียนด้วยลายมือที่ไม่มีใครๆได้รู้จัก ฉากเล่าเรื่อง